โอเคครับผมครับสวัสดีครับสินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้ก็จะมีสินค้ามารีวิวสักนิดหน่อยนะครับผมนะฮะลูกค้าบางคนไม่เคยเห็นนะครับผม นะฮะว่าไอตัว spool ทองของรอกหมาป่ามันเป็น รุ่นไหนบ้างนะครับผม ยังสลับรุ่นกันอยู่เลยนะครับผมนะฮะ spool ทองของรอกหมาป่านะครับผม ก็จะเป็นรุ่นอ่าเจ็ดสามสาม นะครับผมเจ็ดสามสามคือตัวเล็กนะฮะ แปดสามสาม นะครับผมและหนึ่งศูนย์สามสาม เออก็จะมีอีกรุ่นนึงก็คือห้าศูนย์หนึ่งสามครับก็คือพี่ใหญ่เขาเลยนะครับตัวใหญ่ นะพวกนี้จะเป็น spool สีทองทั้งหมดนะครับผมส่วนรุ่นอื่นๆนะรุ่นอื่นๆไอ้ตะอ่าแปดสามห้า แปดสามเจ็ด นะฮะหนึ่งศูนย์สามห้าอันนั้นจะเป็น spool สีเงินทั้งหมดนะครับผม นะฮะต่างกันยังไงนะต่างกันยังไงก็คือ spool ทองอ่ะดูง่ายๆนะจะมีลูกปืนอยู่สามตลับทั้งหมด นะครับ ทุกตัวนะครับผมทั้งทั้งสามรุ่นและสี่รุ่นเลยนะครับลูกปืนจะลูกปืนสามตลับทั้งหมดเลยนะครับผม นะครับ สีทองจะสามตลับเท่านั้นนะครับผมเท่านั้นนะฮะไม่มีเยอะไปกว่านี้นะครับผม นะฮะแต่ด้วยมันเป็น spool สีทองมันเลยขายดีนะครับผมถึงแม้ว่าลูกปืนจะน้อยกว่าเขานะครับผม แต่การขายของเขานี่ค่อนข้างจะ ติดเบอร์หนึ่งหนึ่งเลยนะครับผมนะครับผม เยอะเลยนะครับผมพวกนี้ นะฮะ ก็ต่อไปก็จะเป็น ขนาดแล้วกันนะครับขนาดแล้วกันครับเบอร์เจ็ดสามสามนะครับผมก็ประมาณเบอร์สองพันถึงสองพันห้านะครับผม เปรียบเทียบนะครับผม นะฮะ นิ้วโป้ใส่ได้นะฮะเปรียบเทียบกับอะไรดีอะ ไม้บรรทัดนะฮะไม้ไม้บรรทัดก็ spool ก็ประมาณสองเซนนะครับผมประมาณสองเซน นะฮะ นะฮะก็คืองานปนินนะฮะงานปนินนะฮะงานตีเหยื่อปลอมก็ยังได้เลยนะครับผมนะฮะ นะตัวต่อไปก็เป็นแปดสามสาม แปดสามสามก็เบอร์ประมาณ สามพันห้าร้อยถึงสี่พันฮะแต่ดูแล้วไม่น่าจะถึง สี่พัน ดีนะครับผม ก็จะใหญ่กว่าอีกนิดนึงนะครับผม spool ก็ประมาณสอง สองเส้นกว่าๆนะครับผม นะครับนิดนึงนะครับผม นะฮะ ส่วนเบอร์หนึ่งศูนย์สามสามนะฮะก็ประมาณเบอร์ สี่พันห้าร้อยถึง ห้าพัน นะครับผมเบอร์รู้สึกมันจะก้ำกึ่งก้ำกึ่งกันนะครับผม นะฮะการจุสายนะครับผม นะแต่ก็ก็ถือว่าตัวใหญ่แล้วนะครับผมงานอ่างเก็บน้ำได้เลยนะครับผม ไอตัวเบอร์หนึ่งศูนย์สามสามนะครับผม ส่วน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 พี่ใหญ่นะพี่ใหญ่นะครับห้าศูนย์หนึ่งสามนะไอตัวนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมอันนี้เบอร์หมื่นเลยนะครับผม นะฮะค่อนข้างใหญ่เลยนะครับตัวนี้ นะฮะตัวนี้ก็คือจะมีอยู่สี่รุ่นเท่านั้นนะครับผม spool สีทองนะครับผม นะแล้วแต่ชอบเลยนะครับผม นะฮะส่วนราคานะเจ็ดสามสามห้าร้อยสิบบาท นะครับผม แปดสามสามนะครับห้าร้อยสี่สิบนะครับผมราคาหน้าร้านอยู่นะครับตอนนี้ราคาณณณณปัจจุบันวันนี้นะฮะ นะฮะหนึ่งศูนย์สามสามนี่ห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับผม นะฮะส่วนพี่ใหญ่เราก็แปดร้อยแปดสิบบาทนะฮะตัวนี้เบอร์ใหญ่ นะครับผม ก็ spool สีทองอย่าลืมนะครับ spool สีทอง สีทองนี่ลูกปืนสามตลับอยู่แล้วดูรหัสท้ายนะครับผมเลขท้ายจะเป็นเลขสามนะฮะเลขท้าย นะครับ แน่นอนนะฮะเสียงดังนะฮะปิ้ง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 นะครับผมอย่างอื่นอะไรนี่ไม่ค่อยเป็นอะไรเลยนะครับผม ทุกอย่างดีหมดนะครับผมพวกนี้ นะฮะพวกนี้จะขายได้เรื่อยๆขายดีตลอดนะครับผม ขอให้มีมาเหอะนะ ขอให้บริษัทสั่งมานะนะมามีแน่นอนเลยนะครับตอนนี้ก็คือข่าของมัน จากการขายขายนะขายไปได้สักเดือนสองเดือนก็หมดแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีมาใหม่แต่ก็ต้องรอช่วงจังหวะอีกอะนะครับผม นะฮะก็ชุดนี้ก็มาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผมนี่มาเยอะเลยนะครับนี่ นะฮะนี่เต็มเลยนะครับผม นะฮะ เยอะเลยนะครับผมอันนี้นี่คือสต็อกนะข้างบนอยู่นี่ นี่นี่คือสต็อกของผมนะ ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับผมนะตัวนี้จะเบอร์เบอร์ขายดี นะฮะส่วนรุ่นใหม่ๆนะฮะไอ้พวกหมาป่ากอริลล่ากอริลล่าก็ spool แดงนะครับผมนะอันนั้นก็จะไปอีกอย่างนึงนะครับผม นะฮะแต่พวกนี้จะ เป็นรุ่นเก่าๆนะฮะรุ่นนี้ขายขายดีขายมานานแล้วนะครับผม ขายตั้งแต่มันสี่ร้อยกว่าบาทนะเมื่อก่อนสี่ร้อยกว่าบาทนะตอนนี้ห้าร้อยกว่าถึงหกร้อยกว่าแล้วนะครับผม สนใจสินค้าทักได้เลยนะครับผมเฟซพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรหรือโทรมาก็ได้นะครับ ก็เบอร์โทรนะครับผมตามนี้เลยนะเนี่ย ศูนย์แปดแปดหนึ่งสองหกหนึ่งร้อยนะครับผมร้านก็มีเลยนะครับผมที่อยู่มีอะไรครบเลยนะครับผม นะฮะ ร้านพานิชพันธ์นะครับผม นะแปนอยู่ตลาดปากดงนะครับผมอยู่หน้าตลาดปากดงนะครับผมหมู่เจ็ดตำบลไตตึงอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะฮะเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ ศูนย์แปดแปดหนึ่งสองหกหนึ่งร้อยนะครับผมสั่งได้นะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับมีครบเลยนะครับผม สนใจสินค้าอะไรทักได้เลยนะครับผมโทรถามได้เลยนะครับ แต่ขอเวลาสักก่อนสามทุ่มแล้วกันนะครับผมนะฮะสามทุ่มคือนอนแล้วครับผม นะฮะ แต่เปิดแต่เช้านะหกโมงก็โทรมาได้แล้วนะหกโมงเช้าก็โทรมาได้แล้ว นะครับผม ขนาดก็ค่อนข้างใหญ่นะถ้าหนึ่งศูนย์สามสามก็งานอ่างเก็บน้ำนะครับผม นะฮะ แปดสามสามก็งานอ่างก็ได้นะครับสายสักสิบห้าปอนด์นะยี่สิบปอนด์นะกำลังสวย งานปลานิลก็ยังถือว่าโอเคนะงานบ่อตกปลาได้เลยนะครับผมตัวนี้ นะฮะส่วนนี้ก็เป็นงานปลานิลนะงานตีเหยื่อปลอมได้เลยนะครับผม นะส่วนพี่ใหญ่แล้วก็ งานทะเลเลยครับผมนะฮะงานปลาใหญ่อย่างเดียว นะฮะ สินค้าชุดนี้ก็ออกมานานแล้วนะขายดี นะครับขายตั้งแต่ผมขายแรกๆเลยครับผมตอนนี้ก็ยังขายอยู่ นะครับผม โอเค ครับผมครับสวัสดีครับ